นี่กินอะไร
ขอดูหน่อย
นี่อะไร
อืม
นี่อร่อยมาก
อยากกินกะเพราอ่ะ
พ่อหาไม่เห็นอ่ะ ลองกินนี้แล้วป่ะ
พี่ตองกินอะไร
ไม่รู้อ่ะไม่กินหรอก
เดี๋ยวกินข้าวผัดอีกอ่ะ ไม่มีสปาเกตตี้หรอ
หมดแล้ว
ว้า
จะไม่ใช่
ผัดอะไรกัน ผัดปูกินอะไรดีอ่ะ
นี่ไงข้าวผัดหมูกินไหม
หมูเหรอ
ข้าวผัดหมูอร่อยนะ
ก็ได้ เอ้ยไม่เอาข้าวผัดปูดีกว่าข้าวผัดปูอร่อยกว่าเคยกินเปล่า
พี่กินข้าวผัดหมู
โคตรอร่อย
หมดแล้วเหรอพี่
บ้านนาไม เอาปะ นี่มือเย็นเย็น
ไม่เอา เฮ้ย
เออ
ไฟมันยังไม่ดับเหรอ
เออ แล้วถามเครื่องไม่ได้นะ
เออไฟมันจะดับนะ
ดับแล้วจบเลยนะ จบลูก กินตาม กินตาม
ขี้เกียจปรุงไข่ ไม่กินตามกินแต่เมื่อวานเนาะ